นิสสันมาร์ชค่ะ เป็นรถเก๋งนะคะ ที่ราคาโคตรถูกเลยค่ะ ค่างวดก็แสนเบานะคะ แต่ว่าบอกเลยด้วยสภาพแล้วนะคะ สุดคุ้มจริงๆค่ะ นี่คือสภาพดีมากเลยนะ เป็นนิสสันมาร์ชปี สองพันสิบสาม ที่คือว่าส้มให้ไปเลยสภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นยางที่ขอบ สิบห้า นะ แล้วก็เป็นปี ยี่สิบ ค่ะ มาพร้อมแม็กแต่งซิ่งๆแบบนี้มาให้เลยนี่เลย ดิสเบรกติดดิสเบรกเมมโบสีแดงแบบนี้มาให้เลยนะคะ เลยเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยมากๆเลยนะคะ ไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำอย่างแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับส้มเหมือนเคยนะคะ เราอยู่กันในช่อง YouTube ของสุวรรณโณออโต้ค่ะสระบุรีค่ะ นี่เลย และวันนี้นะคะ คันที่ส้มจะพามารีวิวนะคะ นั่นก็คือเจ้าคันนี้กันเลยค่ะนิสสันมาร์ชค่ะ เป็นรถเก๋งนะคะ ที่ราคาโคตรถูกเลยค่ะ ค่างวดก็แสนเบานะคะ แต่ว่าบอกเลยด้วยสภาพแล้วนะคะ สุดคุ้มจริงๆค่ะอ่ะ เดี๋ยวเราพาเดินดูอะไรกันก่อน นี่เลย เดี๋ยวดูห้องเครื่องกันก่อนเลย เปิดฝากระโปรงกันก่อนเลยนะ นี่ภูมิใจนำเสนอมากเลยนะคะ ไล่มาที่อะไรกันก่อนดีอะฝากระโปรง ฝากระโปรงนี่เลยอาจจะมีรอยถลอกนิดๆหน่อยๆนะคะ นี่คือรอยถลอกนะ เป็นรถมือสองนะคะ ที่บอกว่ามีการใช้งานมาแล้วอะ แต่ว่าบอกเลยสีเดิมบางแน่นอน ไม่มีการทำสีอย่างแน่นอนเลยค่ะ เพราะว่าสัญลักษณ์มอกก็ยังมีให้อยู่นะ ไปดูรอยน็อตด้านข้างกันนิดนึง รอยน็อตนะคะ ไม่มีรอยไขงัดแงะใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ ไล่มานี่เลย ช่วงรอยต่อนะคะของไฟหน้านะคะ กับกิ๊บล็อกตรงช่วงด้านหน้าตรงนี้ก็คือกิ๊บล็อกนี่คือสภาพดีมากเลยนะ เป็นนิสสันมาร์ชปี สองพันสิบสาม ที่คือว่าส้มให้ไปเลยสภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สภาพแบตเตอรี่นี่ก็คือแบบว่าอ่ะเดี๋ยวน้องออนซูมตรงนี้นะคะ ด้วยไฟนะ ถ้าไฟขึ้นเป็นสีนี้นะคะ ก็คือแบตดีนะคะ ลูกค้าห้องเครื่องของเขามีสภาพโดยรวมเป็นยังไงอะ แพนกล้องให้ลูกค้าดูหน่อยนะคะ สภาพห้องเครื่องนี่คือแบบว่าไม่เยิ้มเลยนะคะ สายไฟก็ไม่มีรอยหนูกัดอย่างแน่นอน นี่เลยกิ๊บล็อกด้านข้างฝั่งนี้ก็คือแบบว่าไม่หักนะ เน้นดูช่วงคานหน้าของรถกันนิดนึงนะคะ คานหน้านี่เลยไม่คดไม่งอไม่บิดไม่เบี้ยวนะ ไม่ชนหนักอย่างแน่นอน ไฟเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ อาจจะมีแบบว่ารอยเหลืองนิดๆหน่อยๆนะคะ ลูกค้าแต่เดี๋ยวเราขัดให้เลยนะ ไฟไฟตัดหมอกยังไม่มีมาให้นะคะ ลูกค้า แต่ถ้าลูกค้าอยากจะไปติดเองก็ได้เลยนะคะไล่มาเลยที่ช่วงด้านหน้ากระจังหน้าของเขานะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ มีโครเมียมตัดมาให้ตรงนี้นะ แล้วก็มีโลโก้นิสสันตรงนี้มาให้เลยนะคะดูสภาพไฟด้านนี้กันบ้างอ่ะไฟด้านนี้ก็อาจจะมีสีหม่นๆนิดนึงนะคะ เป็นไฟ แอล อี ดี เหมือนฝั่งนู้นเลยนะคะ แต่ว่าไม่มีรอยร้าวนะ ไม่เข้าใช้งานได้ปกติค่ะ ต่อมาเลยดูสภาพของยางกันนิดนึง ยางนี่โหขนาดส้มเล็บยาวนะ นี่เลยส้มเล็บยาว ดอกยางนี่คือแบบว่าบอกเลยเหลือสุดๆ เป็นยางที่ขอบ สิบห้า นะ แล้วก็เป็นปี ยี่สิบ ค่ะ มาพร้อมแม็กแต่งซิ่งๆแบบนี้มาให้เลยนี่เลย ดิสเบรกติดดิสเบรกเมมโบสีแดงแบบนี้มาให้เลยนะคะ นี่ไฟเลี้ยวคันนี้นะ จะอยู่ที่แก้มข้างนะ ถ้าเป็นตัวท็อปขึ้นไปหรือปีใหม่กว่านี้นะคะ ไฟเลี้ยวก็จะอยู่ที่กระจกมองข้างแล้วอ่ะ กระจกมองข้างคันนี้นะคะ ยังปรับพับไฟฟ้าไม่ได้นะ แต่ว่าตรงนี้นะคะจะเป็นสีดำเงา เป็นพลาสติกสีดำเงา ตัวนี้ก็จะเป็นพลาสติกสีดำด้านอ่ะเปิดดูภายในกันนิดนึงอ่ะสภาพประประตูเริ่มจากลูกยางกันกระแทกไม่มีรอยขาดเลย นี่ดึงนะคะ ดึงนี่คือกิ๊บล็อกตรงนี้ก็คือยังใช้งานได้ปกติเลยนะ ถือว่าสภาพแผงประตูนี่คือดีมากๆนี่เลยน็อตยังไม่มีรอยไขงัดแงะใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ ไล่ไปดูแผงประตูกันนิดนึง แผงประตูตรงนี้จะเป็นพลาสติกนะคะ พลาสติกก็ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าว กระจกก็เป็นระบบปรับไฟฟ้าทั้งคันเลยอะไปดูช่วงคอนโซลด้านหน้า ตรงนี้ก็คือไฟนะเป็นพวงมาลัยแบบสามก้านนะคะ ลูกค้าจับถนัดมือมากๆเลยอะแต่ดังฟังชัด เลขไมล์นิสสันมาร์ชคันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กว่าโลเท่านั้นเอง เดี๋ยวไปดูเครื่องเสียงหน้าคอนโซลกันนิดนึงนะคะ ว่ารองรับอะไรได้บ้างอ่ะน้องออนต้องเข้าไปนิดนึงนะคะอันนี้ตากล้องมือใหม่หัดถ่ายนะคะ ลูกค้าเครื่องเสียงรองรับระบบ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ซี ดี ดี วี ดี นะคะ ใช้งานได้ปกติเลยค่ะ ส่วนแอร์นะคะ เป็นแอร์ manual มือหมุนค่ะ มาพร้อมเกียร์ออโต้นะคะ ที่ขับง่ายๆนะคะ ผู้หญิงอย่างเรานะคะ ขับง่ายๆ สบายๆกันไปเลย ส่วนโทนภายในนะคะ เน้นเป็นโทนสีดำนะ เบาะเป็นเบาะผ้าสีดำค่ะ ดูแลรักษาทำความสะอาดง่ายมากๆเลยอ่ะเดี๋ยวออกมาดูเม็ดอาร์คกันบ้างนะคะ เม็ดอาร์คของเขาคันนี้จะเป็นยังไง ขออนุญาตดึงเม็ดอาร์คก่อน นี่เลยเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยมากๆเลยนะคะ ไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำอย่างแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูประตูบานต่อไปเลยอ่ะด้านหลังฝั่งห้องโดยสารสภาพเป็นยังไง นี่เลย ดูลูกยางกันกระแทกที่ฝาประตูกันก่อนเลย สภาพลูกยางกันกระแทกก็คือใช้งานได้ปกติส้มถือว่าสภาพ นี่คือแบบดีมากๆเลยนะ เป็นรถเก๋งปี สองพันสิบสาม ที่คือดีมากๆ นี่ เป็นไง รอยน็อต ยังไม่มีรอยไขเลยนะคะ ลูกค้าตัวนี้เป็นปุ่มกันเด็กตกนะ นี่เลย ลูกค้าบางคนอาจจะเปิดประตูจากภายในไม่ออกนะคะ ถ้ามีเด็กอยู่ข้างในอ่ะ แล้วกดลงแบบเนี้ย คนที่อยู่ข้างในอ่ะ จะเปิดไม่ออก แต่คนที่อยู่ข้างนอกอ่ะ จะเปิดออก แล้วก็ปรับมาให้เหมือนเดิม ไล่ไปเลย แผงประตูตรงนี้ก็จะเป็นพลาสติกนะคะ นี่เลยพลาสติกสภาพของเขาก็ยังดีอยู่เลยนะ ขอดูอ่าด้านหลังฝั่งห้องโดยสารกันบ้าง ถึงจะเป็นรถเก๋งมินิมินิอีโก้คาร์นะคะ แต่บอกเลยว่าด้านหลังคือกว้างสุดๆกันไปเลย นี่เลยไปไปเที่ยวก็น่าจะได้ประมาณห้าคนนะคะ เป็นอย่างต่ำอ่ะ เดี๋ยวมาดูตรงนี้กันนิดนึง ด้านท้าย ไฟเป็นไฟ แอล อี ดี ไม่มีรอยแตกร้าวนะคะ ใช้งานได้ไปได้ปกติเลย ตรงนี้ก็จะเป็นสปอยเลอร์หลัง สปอยเลอร์หลังก็จะมีไฟเบรกมาให้นะ อยู่ที่ตรงนี้อ่ะเดี๋ยวเปิดดูกันนิดนึงอ่ะ ฝาท้ายเป็นระบบโช้คคู่นะคะ ดึงนิดเดียวแล้วปล่อยมือได้เลยนะคะ ผ่อนแรงมากๆเลยอีโช้คคู่ สภาพโช้คก็ยังใช้งานได้ปกติเลยนะ ไล่มาเลยดูรอยน็อตนี่เลยบอกเลยสภาพดีมากๆ ไม่มีการไขเลยนะคะ ลูกค้า นี่เลยสวยเดิมๆ ลูกยางกันกระแทกตรงนี้ก็คือไม่มีรอยขาดเลย ด้านหลังที่เก็บของอะสภาพตรงนี้จะเป็นผ้ากำมะหยี่นะคะ คือไม่มีรอยขาดไม่มีรอยยุ่ยเลยนะ นี่เลยเดี๋ยวเราเปิดดูอุปกรณ์กันนิดนึงที่เก็บอุปกรณ์อ่ะตรงนี้เป็นไม้อัดนะคะ ไม้อัดนี่คือสภาพยังดีอยู่เลยนะ ไม่มีรอยเปื่อยนะ สภาพด้านหลังที่เก็บยางอะไหล่ก็คือสีเดิมนะคะ ตรงนี้อาจจะมีรอยถลอกนะคะ ลูกค้าแต่บอกเลยว่าสีเดิมแน่นอน ยางอะไหล่ก็ยังสภาพดีอยู่เลย อุปกรณ์แม่แรงก็มีมาให้ครบเลยค่ะอ่ะ เดี๋ยวปิดฝาท้ายกันก่อนเลย มาดูไฟด้านนี้กันนิดนึง อ่ะไฟท้ายด้านนี้เป็นยังไง สภาพดีมากๆเลยนะคะ นี่เลยไม่มีรอยแตกร้าวเลยนะ ใช้งานได้ปกตินะ เพราะว่าพอซื้อเข้าเราก็เช็คให้เรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะเชื้อเพลิงเติมอะไรได้บ้าง แก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ ค่ะ นี่เลยเป็นเบนซินนะคะอ่ะมาดูสภาพ เม็ดอาร์คฝั่งนี้กันบ้าง เม็ดอาร์คฝั่งนี้เป็นยังไง นี่เลยสุวรรณโนโต้คาพารีวิวก็ต้องพาเดินดูเม็ดอาร์คเนาะนี่สวยมากๆเลยนะคะนี่ไล่มาดูรอยน็อตกันนิดนึง นี่เลยเดิมๆกันไปเลยเห็นไหมคะ ไล่มาจากแผงประตู แผงประตูก็คือสภาพดีมากๆนี่คือรอยน็อตก็ไม่มีรอยขายงัดแงะนี่เลย ลูกยางกันกระแทกที่ประตูก็คือไม่ขาดนะคะ ใช้งานได้ปกติ สำหรับใครที่สนใจอยากมีรถเก๋งเอาไว้ใช้งานนะคะ ก็ต้องโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้เลยนะ ที่สุวรรณโณออโต้คาร์สระบุรีนะคะ เปิดบริการทุกวันเลยนะคะ อยู่ที่ไหนก็ออกรถกับสุวรรณโณออโต้คาร์สระบุรีได้นะคะ ดูรถไม่เป็นก็ออกได้นะคะ พารีวิวรอบคันขนาดนี้ รีวิวทุกจุดขนาดนี้นะคะ รถไม่มีชนอย่างแน่นอน ออกได้ทุกจังหวัดออกได้ทุกอาชีพนะคะ แล้วก็ นิสสัน มาร์ช หนึ่งจุดสอง อี ปี สองพันสิบสาม คันนี้ส้มเปิดราคาขายไว้ให้นะ อยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ค่างวดเริ่มต้นอยู่ที่ สี่พัน บาทเท่านั้นเอง ลูกค้าได้รถเก๋งสภาพดีๆ ราคาโคตรถูกแบบนี้ไปใช้งานกันเลยนะคะ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สุวรรณโณออโต้คาร์สระบุรีด้วยนะคะสำหรับวันนี้ส้มกับน้องออนนะคะตากล้องมือใหม่ก็ต้องไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ